เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่าครับขณะขับรถอยู่ครับพวงมาลัยมันหนักครับหมุนซ้ายก็หนักหมุนขวาก็หนักนะครับก่อนหน้านี้ขับยังปกติอยู่เลยนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆในคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานที่ศูนย์บริการนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงในส่วนของระบบพวงมาลัย power นะครับรถในรุ่นปัจจุบันนะครับเป็นระบบพวงมาลัย power หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย power แบบ manual ยังใช้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ก็แล้วแต่นะครับส่วนมากเพื่ออำนวยความสะดวกกับเรานะครับผมในการขับขี่นะครับเพื่อเราจะได้หมุนพวงมาลัยได้เบาขึ้นไม่หนักนั่นเองนะครับทีนี้หลายท่านใช้งานไปสักระยะหนึ่งครับมีอาการพวงมาลัยเริ่มหนักครับหมุนซ้ายก็หนักขวาก็หนักสาเหตุเกิดจากอะไรวันนี้ผมสรุปสาเหตุมาให้สัก5ข้อนะครับดูพื้นๆก่อนไม่ต้องไปเจาะลึกนะครับเริ่มจากง่ายไปหายากนะครับผมเรามาดูข้อแรกเลยถ้าเราขับรถและพวงมาลัยหนักนะครับให้เพื่อนๆไปดูลมยางล้อรถของเพื่อนๆทั้ง4ล้อครับโดยเฉพาะล้อหน้าครับใช่แล้วครับเพราะถ้าลมยางมันไม่เท่ากันลมยางอ่อนนะครับมันก็ทำให้หน้ายางสัมผัสกับพื้นเยอะครับทำให้เกิดความฝืดเวลาหมุนพวงมาลัยมันก็จะรู้สึกอืดและก็หนักไปด้วยนะครับหลายๆคนลืมจุดนี้นะครับผมเช็คลมยางก่อนเลยเบื้องต้นนะครับผมอันที่2นะครับที่ควรจะตรวจเช็คก็คือไปดูเรื่องศูนย์ล้อของรถเราครับว่ามันปกติหรือไม่ครับผมหลายๆคนบอกแล้วจะรู้ได้ไงศูนย์ล้อรถเรามันผิดปกติหรือเปล่าให้สังเกตจากเวลาเพื่อนๆใช้งานหรือขับรถเพื่อนๆนะครับเช่นอาจจะมีพวงมาลัยเอียงทางซ้ายพวงมาลัยเอียงขวาเวลาแตะเบรกแล้วรถมีการดึงซ้ายดึงขวาหรือเวลาเราเลี้ยวยูเทิร์นแล้วพวงมาลัยมันไม่คืนครับไม่หมุนกลับคืนหมายความว่าศูนย์ล้อรถเพื่อนๆเพี้ยนครับหรือผิดปกตินั่นเองครับมันก็จะทำให้พวงมาลัยเราหนืดหรือหนักด้วยนะครับฉะนั้นเช็คศูนย์ล้อด่วนถ้ามีอาการอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมนะครับเราไปดูอาการที่3นะครับอาการต่อไปนะครับก็คือเช็คช่วงล่างเราหลวมคอนหรือผิดปกติหรือเปล่านะครับอาการนี้เราจะรู้ได้ยังไงเช่นเดียวกันนะครับก็คืออาจจะวิ่งทางขรุขระรถเรามีเสียงดังช่วงล่างด้านหน้านะครับโดยปกติช่วงล่างที่มันเกี่ยวเนื่องกับระบบพวงมาลัย power นะครับก็คือเจ้าลูกหมากคันชักลูกหมากคันทรงนะครับลูกปืนหัวโช้คหน้าซ้ายขวาถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับพวงมาลัยนะครับเวลาหมุนแล้วมันก็จะหน่วงหนักกว่าปกติฉะนั้นอันนี้ควรเข้าอู่หรือศูนย์บริการเพื่อตรวจเช็คช่วงล่างที่มันเกี่ยวกับระบบพวงมาลัย power ของเรานะครับเราไปดูนะครับสาเหตุที่ 4 นะครับที่อยากเพื่อนๆดูก็คือไปดูน้ำมัน power รถเราครับว่ามันแห้งหรือเปล่าในกระปุก power แบบนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นกระปุกให้ดู เปิดฝากระโปรงหน้าของ Honda ก็จะมีจุกสีแดงๆแบบในรูปที่ผมให้ดูนะครับเช็คระดับน้ำมัน power มันแห้งไหมต่ำกว่าระดับไหมนะครับถ้าเราเช็คแล้วมันต่ำกว่าระดับหรือแห้งหมายความว่าระบบ power เพื่อนๆรั่วครับ นะครับรั่วได้หลายจุดก็ต้องเข้าอู่หรือศูนย์เช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊ม power รั่วนะครับท่อ power รั่วแร็กพวงมาลัย power รั่วนะครับทำให้น้ำมันมันเหลือน้อยหรือแห้งนะครับก็จะทำให้พวงมาลัย power หนักครับรวมถึงมีเสียงดังด้วยถ้าแห้งมากๆไม่มีน้ำมันนะครับผมเราไปดูข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือระบบพวงมาลัย power ทำงานผิดปกติครับในกรณีจะเป็นในกรณีนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับถ้ามันหนักหรือผิดปกติมันจะมีไฟ EPS แบบนี้โชว์ขึ้นมาครับหรือไฟรูปพวงมาลัยนะครับหมายความว่ามันส่งสัญญาณเตือนว่าระบบทำงานผิดปกติหรือมีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสียหรืออาจจะเป็นมอเตอร์เสียนะครับกล่องควบคุมเสียก็ได้นะครับอันนี้ต้องเข้าศูนย์หรืออู่นะครับใช้คอมจับเข้าไปมันก็จะฟ้องขึ้นมาว่าเกิดความผิดปกติของระบบหรือเซ็นเซอร์ตัวไหนนะครับก็ทำการแก้ไขและซ่อมบำรุงนะครับระบบพวงมาลัย power ก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ นะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับในกรณีที่รถเราพวงมาลัยมันหนักผิดปกตินะครับหนืดนะครับอันนี้ลองตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับไล่ตาม step อย่างที่ผมว่านะครับมองพื้นๆก่อนไล่จากง่ายไปหายากนะครับไม่ต้องไปคิดลึกนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงหรือจะพูดคุยกันก็สอบถามมาด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเม้นต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ